ทุกคนครับ อันนี้หน้าบ้านผมนะครับ ดูสิครับ โอ้ฝนตก ทางนะครับ ดู อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว แฉะมากเลยครับ อันนี้เราจะพาไปเก็บพริกหลังบ้านนะครับ ดูครับตรงนี้จะมีคอกวัวนะครับ ลูกวัวเล็กนะครับ โอ้ตรงนี้จะเป็นที่เก็บขยะซื้อของเก่าของผมเองนะครับ ก็ตอนนี้ขายไปหมดแล้วนะครับ โอ้จะมีอยู่ที่โกดังอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นโกดัง เก็บฟางแล้วก็เก็บของเก่านะครับ นี่นะครับโอ้มีส้มโอด้วยนะครับ ปีนี้กล้วยนี่ทาง ไม่ไหวนะครับ นี่เราก็จะมาถึงหลังบ้านของเรานะครับ ที่มีพริก แล้วก็จะเก็บพริกไปทำอาหารนะครับมีต้น มีทุกอย่างปลูกกินเองนะครับ ไม่มีสารเคมีเลยนะครับใกล้จะตายละดูต้นมอนนะครับ มอนเบอรี่บ้านมีหลาย ๆ อย่าง อันนั้นก็จะเป็นมะพร้าว